นำหารถ6 ล้อ115นะคะ เห็นเพิ่นเอามาใหม่ ป้าอยู่ไสน้อ
ว่า
อยู่ทางใดเดี๋ยวนี้ สวัสดีค่ะ
เอา
เฮ็ดหยังอยู่
กำลังสิเปลี่ยนไดอันไดชาร์จตูดไดชาร์จมันพังตูดไดชาร์จแค่นี้มันพังเอาเลยบ่มือบุญมือท่านเจ้าก็บ่หยุดติ
อ๋อ ของคันนี้ โอ้ยบ่หยุดแล้วเนาะงานข่อยมันมีซุมื้อ
มื้อนี้บุญกฐินดิ เอานี่ไว้นะเฮ้ยเอานี่ไว้นะเอานี่ตูดไดชาร์จสิไปเปลี่ยนเฟืองมัน
อ๋อ ค่ะ
หวัดดีครับพี่น้องหวัดดีครับ นะครับมาพอพี่พอน้องมื้อนี้นะครับตรงกับวันที่22ตุลาคม ตุลา2565ครับพี่น้องนะครับตุลาคม2565น่าสิประมาณบ่าย2 โมงครึ่งโดยประมาณนะพี่น้องนะ
ประมาณ
ครับโดยประมาณน่าสิประมาณบ่าย2 โมงครึ่งครับมาพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้ตรงกับมือบุญกฐินบุญกฐินบ้านข่อยมากินข้าวปุ้นนะ ครับมื้อนี้มากินข้าวปุ้นมื้อเช้าในขางว่า
มีค่ะ มีข้าวปุ้นมีลาบงัวล่ะเนาะ
ครับมีลาบงัวมื้อเช้าในข่อยขางว่างัว12,000ปัน10คน
โอ
เฮ็ด
้
12,000ปัน10กองครับบ่ กำตีกันก็ได้
เออ
ให้พูดหน่อยหลาย
คือว่ามีรถคันเข้ามาใหม่ล่ะป๋า
เอา ว้าว <coughs> เอาเก็บว่า อ่ะมื้อนี้มีรถนะครับไอ้รูปหล่อมานำเสนอนะครับอ่ะมาเบิ่งคันนี้คันนี้ว่าท่านได้พร้อมนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวโอกาสต่อไปถึงนำเสนอคันนี้อีกทีนึงนะครับ
ค่ะคันใดล่ะจ๊ะ อืม คันนี้ก็งามอยู่เด้อค่ะเด้อ
บ่ท่านได้พร้อมบ่ท่านได้อาบน้ำบ่ท่านได้หยังทั้งสิ้นเลย
อืม
นะครับเพิ่งเข้ามาอันนี้ก็เพิ่งเข้ามาคือกัน นะครับ
โอ้คันนี้บ่ป๋า
เอกสารยังบ่ทันได้พร้อมนะครับคันนี้เอกสารยังบ่ทันได้พร้อมต้องรอเอกสารสักพักหนึงนะครับอันผู้ใดสิมาจบกับบ่เป็นหยังนะครับให้ผมเช็ครายละเอียดก่อนนะครับงามเหมือนทุกท่าน
อืม
นะครับอ่ะ นำเอา Isuzu NPR นะครับ NPR 115 แรงนะครับเป็น NPR 115 แรงตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายอีหลีตัวสุดท้ายของศูนย์โคยหะ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับอีพอเราไปซื้อนะครับเราไปซื้อ วันอาทิตย์นะครับซื้อวันอาทิตย์นะครับ มื้อนี้นะครับเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อนะครับ จดทะเบียนครั้งแรก 2538 นะครับจดทะเบียนครั้งแรกเป็นพ.ศ.
อืม
2538 เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับซื้อเงินสด
รถมือเดียว
อีกต่างหากนะครับปีพ.ศ.
ค่ะ
38ผู้ใดมีเงิน 600,000 นะเราซื้อมา 600,000 แล้วว่า
ป๊าด
นะครับบ่พอ 600,000 ปานใดดอกว่าเราตั๋วซื้อเอา 600,000 แต่ว่าขาด 600,000 แน่อยู่ผมก็หูจักอยู่นะครับปีพ.ศ. 38 ปีโกตุกเนี่ยเอาเมียพอดีปีโกตุกเนี่ยแต่งงานโกตุกแต่งงานเงิน
ติโอ้เจ้าแต่งงาน
30,000 ยังต้องขายงัวดิพี่น้องนะครับเรามีเงินปี 38เนี่ย
โอ้เลาก็เศรษฐีพู้นล่ะเนาะ
เรามีเงิน 5-6 แสนเราบ่ธรรมดาได้อีพอพอไงนี่วันเถาะนะครับปีนั้นผมแต่งงานเงิน
อืม
30,000 ผมต้องได้ขายงัว2ตัว
เจ้าต้องได้ขายงัวพู้นติป๋า
ไว้กับบ่มีเนาะกับคนถูกเนาะ
ติ
นะครับมาพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้นะครับเป็นรถสีเดิมเดิมตลอดเดิมทุกมิติพี่น้องนะครับเดิมทุกชิ้นนะครับสีเดิมทุกชิ้นเอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกัน
เอา จ้าเบิ่งก่อน ค่ะ
นะมูจะอ่อนซ่อนบ่ มีบ่จังเสียว
สีบางเนาะ
แพงกะสร้างข่อยมักบ่ได้ขายกะตามข่อยสิมาจอดไปเดินบ้านข่อยเอามาซั่นดอก ไปกับลูกลูกจับแขนบ่ต้องซื้อพ่อบ่ต้องซื้อว่าบ่ได้รถคันนี้กูบ่เมียบ้านแท้ๆว่าซั่นดอกเห็นแล้วนะครับสุดยอดเลยรถคันนี้นะครับ
อืม ทรงก็งาม ทรงก็งามดีนะคะเนาะ
เป็นรถที่สวยมากนะครับเป็นรถในฝันของผมเองนะครับผู้ใดวางได้กระซังนะครับเป็นสีเดิมสีเดิมโรงงานนะครับสีเดิมโรงงานเดิมตลอดล่ำครับพี่น้องนะครับแรกเริ่มเดิมที่เราก็บ่มีหมวกดอกผมใส่หมวกให้
สีเดิมๆตัวนี้ อ่ะเบิ่งรอบคันกันป่ามา
นะครับรถผู้เฒ่าเราก็บ่จักจังจักเติมอีหยังดอกมั่งได้เราก็ใส่ปีละเทียแก้ตะอ้อยจะขวาง
อืม
นะครับแล้วแก้ตะอ้อยจะขวางนะครับเอา
ค่ะ
นะครับเบิ้งรอบขั้นเอาพี่น้องนะครับ อันนี้ยัง นะครับน่าสิเป็นอันนี้ของแท้นะครับอันนี้ของแท้ของเดิมมาน้ำมันเลยนะครับ
อืม ค่ะไฟ
กันส้นเดิมมาน้ำมันนะครับกันส้นเดิมมาน้ำมันเลยครับพี่น้องนะครับเนี่ยฟังเลยเนี่ย พี่น้องได้ยินปะ
สีบางคักเนาะ
เนี่ ยบุบบับบุบบับนี่เลย เนี่ยเบิ้งตะเข็บนะครับพี่น้องนะครับเบิ้งร้อยตะเข็บคมริ้วนะครับบ่ต้องเสิร์ฟนะครับพี่น้องบ่ต้องเสิร์ฟนะครับ
อ่ะ
อ่ะยาวมานะครับเป็นคอกไม้ประดูทั้งคันนะครับเป็นคอกไม้ประดูทั้งคันแบบแข็งๆติดดอกจันสแตนเลสแหวนดอกจันสแตนเลส ครบชุดเลยครับพี่น้อง นะครับมักทรงมันนะครับมักทรงมักรูปร่างหางทรงของเขานะครับเด้อ นะครับขั้นนี้นะครับเสริมหมอล่มมาแล้วเรียบร้อยนะครับเสริมหมอล่มซาลาเปามาให้พี่น้องแล้วเรียบร้อยนะครับเบรก ตลอดตกปรับรถผู้นางยุบไปน้ำ นะครับมันเหมือนคอรอตกอันตัวนี้ก็ยังนี่พี่น้องนะครับตัวนี้ยังคือเขานะครับเหลือทุกชิ้นยังทุกตัวครับพี่น้อง
อ่ะทางนี้ล่ะ อาซี่ก็สวยแล้ว
กระบะอาจจะมีห้อยผุเนี่ยให้พี่น้องเบิ้งนะครับ
ไหนล่ะ
กระบะมีห้อยผุหม่องนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับใต้น้ำหม่องนี้บ่เป็นหยังนะครับผมบ่ได้ซีเรียสกับมันเลยบอกให้พี่น้องให้ฟังซื่อตรงนี้แต่ว่าไม้ข้างในบ่มีผุจักตัวครับพี่น้องนะครับไม้ข้างในพอรถจอดในห่มนะพี่น้องเด้อนะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ล็อก นะครับ เป็นเกียร์ล็อกแล้วนะครับเป็นเกียร์ใหญ่แล้วนะครับเป็นตัวเกียร์เนี่ยเป็นใหญ่แล้วเฟื่องไทยนะครับ F แล้วนะครับเป็น F แล้ว F ตั้งเมื่อเกิดนะครับเด้อพี่น้อง เราซื้อมาได้2 มือแล้วถอดถิ่มเลย นะครับเรามีเงินเราเบิดเงินนะครับเราถอดถิ่มถอดเปลี่ยนเลยนะครับถอดเปลี่ยนเอา F มาลงนะครับคัดซี่ นะครับสีเดิมโรงงานนะครับพี่น้อง นะครับคัดซี่เป็นสีเดิมโรงงานนะครับผมกับท่านในล่างเนี่ยเอามือลูบเนี่ยบ่เหลี่ยมมอเมาเลยเนี่ยเอามือลูบบ้างเนี่ยเหลี่ยมมอเมาเลยครับเนี่ยสีเดิมโรงงานเลยครับบ่มีแป้วมีแมงเลยพี่น้อง
ท่านได้ล่ะ ค่ะ
เนี่ยเอาเบิ้งเอาลวดเพีย เอา เพียแหนบเสริมมาแล้วเรียบร้อย
เอาอ้อมไปปะ
นะครับพร้อมลุยพร้อมลุยพร้อมลุยนะเอายาวมายาวมานะครับพี่น้อง
เอา
นะครับเป็นรถผู้เฒ่าอาจจะบ่ได้รอคือจัง อันนั้นนะครับแต่เขารอแบบธรรมชาตินะครับเด้อบ่ได้เสริมจมูกนะครับบ่ได้ดัดฟัน นะครับเขาเป็นคนเนาะ
เออ
นะครับกระบะ นะครับไอเพื่อนนะครับเป็นเพื่อนใหม่เนียนๆเลยเหรอเอาได้บ่เจ้าเอานั่นละไอพี่น้องนี่เห็นน้ำกันครับพี่น้อง
เห็น
เป็นพื้นใหม่เนียนๆนะครับเป็นความยาว5 เมตรนะครับเด้อเป็นตัวยาวพิเศษความยาว5 เมตรนะครับ ความยาวพิเศษนะครับตัวยาวพิเศษนะครับ อ่ะเบิ้งให้พี่น้องในเบิ้งรอบคันน้ำกัน นะครับ คัดซี่นี่บ่ต้องเซิร์ฟนะครับ ยังหมดเหลือหมดสุยังนะครับ นี่ อันนี้มันเหลือหมดสุแนวนะครับ แนวคำแนวเปิดฝาขางลงคำบ่ให้มันสีกันครับล้อตัวนี้สิดึงออกมา
ค่ะ
รับฝาขางไว้นะครับ
เอาไปปะ
ถังน้ำมันงามๆบ่มีบุบมีก้อนครับพี่น้องนะครับ กองดีเซลนะครับกองดักน้ำ กองอากาศอยู่ในจุดเดียวกันตามแบบฉบับของเขาครับพี่น้องนะครับ ยางนะครับพอเบิ่งได้นะครับกับว่าได้ดีเลิศประเสริฐสีคือรถเก่าก็คือ รถที่ใส่งานแต่ว่าใส่งานได้มีขีลายเส้นเดียวนะครับยางมีสีลายเส้นเดียวนะครับสีลายเส้นนะครับด้านขวาตัวในนั่นนะครับมีขีลายมู่นั่นก็พอใส่ถือว่าพอใส่นะครับก็บ่ถือว่าดีมากนะครับถือว่าพอใส่เอาไปใส่ได้อีกประมาณไตรมาสหนึ่งอาจสิแก้อ้อยได้สักปีหนึ่งมีเงินก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับ
ภายในเดี๋ยวเป็นยังไงล่ะ
เอาภายในแห่งงามงามครับพี่น้องเอานะครับพี่น้องเมืองน้ำกันหลอดนะครับภายในนะครับ
เพิ่นว่างาม อืม
สิวเหี่ยวเหี่ยวนะครับแต่ว่าเบาะนี่ขาดเด้อครับพี่น้องเบาะนี่ขาดแต่ว่าเล่าก็เอาผ้ามาหุ้ม นะครับพ่อใส่ไปได้ก็ใส่ไปอยากเปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนผมอาจจะเปลี่ยนใหม่ให้พี่น้องก็ได้นะครับแต่ยังบ่ท่านใดพี่น้องเพราะนั้นมาจบผมอาจจะเปลี่ยนให้พี่น้อง นะครับเด้อนะครับข้างในนะครับ เป็นระบบเบรกนะครับระบบเบรกระบบเกียร์นะครับเบรกมือนะครับเข็มมงเข็มไม้ทุกอย่าง perfect หมดนะครับคือบ่ได้แต่งเติมเสริมรอยอย่างอื่นเอาไปใส่ได้เลยครับพี่น้อง
ไปเลยเนาะ
นะครับ
มาฟังเสียงเครื่องป่า
นี่ประตูนะครับพี่น้องเบิ้งน้ำกัน นี่อย่างนี้บ่มูเจ้านะครับ
ดูแน่นดีนะคะเนาะ
นี่ ประตูนี่ ปิดสนิทนะครับแก็บจะมาปานสาวสำหน่อยยืนตรงสวัสดีจ้า นี่นะครับ
อีกแล้วจ้ะ
เบิ้งมายากครับพี่น้องนะครับคมเร็วนะครับน้ำสันนะครับพี่น้องเอามาให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับน้ำสันตัวนี้รับกับสันตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับรัด เทียงปัดสุดตลอดแนวครับพี่น้องนะครับอันนี้แต่ว่าจริงๆแล้วรถบรรทุก ผู้เอาไปใส่ก็บ่ได้ซีเรียสได้ว่าจังซี่ดอกแต่ว่าผมอยากให้พี่น้องได้เห็นว่ารถเล่านี่ เดิมแท้แน่นอนบ่เคยแตะเลยเลียงสีนะครับคมเหลียวบ่เคยจัดซ่องบ่เคยคือซ่องเดิมมากงามไง โรงงานจังไดก็จังสั่นครับบ่มีหม่องแตกหม่องหักแม้แต่ชิ้นเดียว นะครับปัดน้ำฝนใส่ได้หมด perfect หมดทุกอย่างครับพี่น้อง นะครับเอาให้พี่น้องได้เบิ่งเครื่องยนต์นำกันนะครับเครื่องยนต์มาแบบเดิมๆผมก็บ่ทันล้างเครื่องนะครับเอา
เอา ไปยกเครื่องยนต์ดู
ยกเครื่อง เอา
เบิ่งเครื่องนำกันเนาะ เออ
นะครับเบิ่งเครื่องยนต์นำกันครับพี่น้อง นะครับเครื่องยนต์มาแบบแห้งๆนะครับเด้อ นะครับมาแบบแห้งแห้งคอรอแห้งพ่อปันตาตักแตนนะครับ บ่ต้องเสือบนะครับหยดเดียวบ่มีเห็นนะครับน้ำมันบ่มีเยิ่มบ่มีหยดครับพี่น้อง
ขึ้นเลย
นะครับ
ตาเราไปสิ
มาอะไรผู้ใด มาอะไรผู้ลั่นติ
<laughs> มากันเลยคนดีนี่เฮียนนี่
อ๋อ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อหมายเบิ่ง
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ มันสิกัดเพิ่นดิ
มันสิกัดมันสิยาก
เสียเงินตืมให้เพิ่นดิเจ้า
นะครับเบิ่งพี่น้องนะครับเป็นผ่ากันคมหงคมห่อนเหลือคือเก่านะครับ
อ่ะ ยังเหลือคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ข้างล่างนี่บ่มีผุแม้กระทั่งจุดเดียวนะครับไม่มีผุแม้กระทั่งจุดเดียวนะครับงามๆเลยนะตรงนี้นะครับ บ่มีนะครับบ่มีหม่องผุหม่อง
ค่ะเห็นอยู่เห็นอยู่
คือทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับเอา ว้าวมิตรไฟนะครับ เปิดราคาให้พี่น้องได้ฟัง
ราคาเท่าไหร่ป่า
นะครับราคาอาจสิเป็นเงาตามตัวนะพี่น้องนะครับผมเปิดอยู่ 320,000 บาท นะครับอาจสิเป็นเงาตามตัวสตาร์ทเครื่องก่อนลูก
320,000
สตาร์ทเครื่อง นะครับจังบอกต่อ นะครับให้พี่น้องได้เห็นเครื่องน้ำกันโยกก่อนเบิ้งเกียร์ว่างนะครับให้มันว่างจังสตาร์ทบ่ว่างบ่ต้องสตาร์ทนะครับ
ต้องเสียงโทรศัพท์เด้อล่ะ เสียงโทรศัพท์เด้อ เปิดที่เสียงก็ได้
ตามนี้เลยพี่น้อง นะครับ
อ่ะ
ให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับ จักสีบ่ว่าจังไดเนาะ แต่ตามนี่แหละครับ งามก็บอกว่างามพ่อใส่ก็บอกว่าพ่อใส่ อ่ะ นะครับเบิ้งเห็นปะ พี่น้องได้เห็นน้ำกัน นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ไปใส่ก็ได้ทั่วประเทศ
บ่ได้ละ
นะครับ ครับ พี่น้องเขากำลังแล่นออกไป นะครับพี่น้องในราคานี่ผมว่า
จ้า
ก็ถือว่าคุ้มครับพี่น้องนะครับ
อืม
พ่อค้ากระโทรหากันเอามอดตะก้อนข่อยว่าบ่ออกนี่แขกข่อยยังไงมอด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 
อ๋อยัง มอดเสียมอดเสีย มอดให้เพิ่นเนี่ย
เอาเพิ่นวางในเพิ่นมาส่งของ
เพิ่นมารับของส่งของพร้อม
นะครับฝาเครื่องนะครับฝาครอบวาล์วยังเหลี่ยมเมาเมาคือเก่าครับพี่น้อง
อ่า ค่ะ
นะครับแต่ว่าบ่ทันได้ล้างนะครับรถคันนี้บอกว่าคันผู้ใดได้ไปคุ้มสุดๆนะครับเด้อ
เพิ่นบ่ทันได้ล้างอยู่
นะครับถือว่าโอเคนะครับรถนี่คันบ่มักบ่ซื้อเขาดอกครับพี่น้องนะครับคันซี่ก็บ่มีหม่องแป้วหม่องแมงนะครับเด้อเครื่องนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับสิให้มันเต็มร้อยก็เป็นไปบ่ได้เนาะครับเนาะผมก็ให้อยู่เครื่องรถคันนี้นะครับผมก็ให้ประมาณ
อืม ค่ะ อืม
80% นะครับ78ถึง 80% นะครับคันคำว่าเต็มร้อยนี่ก็คือคุณต้องไปซื้อ
รถใหม่ล่ะเนาะ
ป้ายแดงแล้ว
ป้ายแดง
นะครับเป็นไปบ่ได้นะครับเครื่องเต็มร้อยก็เป็นไปบ่ได้นะครับแต่ว่าเว้าเรื่องความรอผมว่าตั้งแต่ผมซื้อรถตัวนี้นะครับภายในระยะเวลาเอายังไง รุ่นนี้ภายในระยะเวลา3 ปีให้หลังไปนะครับ
อืม
มีคันนี้งามกว่าหมู่พี่น้องนะครับ ผมกล้าบอกเต็มปากเลยว่าคันนี้งามกว่าหมู่นะครับรอกว่าหมู่เดิมกว่าหมู่นะครับครับสนุกครับมวลออปชั่นพิเศษ
อืม
นะครับ ได้เอฟหลังได้ล็อกหน้าเกียร์ล็อกแล้วครับพี่น้องพร้อม ลุยนะครับ ไปครับพี่น้องไปสั่งงานสั่งอาชีพให้พี่น้อง
พร้อมใส่
ไปต่อยอดให้พี่น้องได้นะเอาเดี๋ยวเอาหัวลง
เอา
นะครับ
ลบก่อน ก่อนจ้า
นะครับพี่น้องนะครับในราคา
ค่ะ
320,000 บาทนะครับ สามารถเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างอาชีพนะครับ ส่งลูกเรียนจบหอดปริญญาหอด2คนก็ยังมาท่านในห้างนะครับรถคันนี้พี่น้องนะครับถือว่าโอเคแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่า เก้าตามอายุตามสภาพนะครับเก้าตามอายุตามสภาพแต่เก้าก็ถือว่าเก้าเก็บกันแล้วกันนะครับเจ้าของเล่าก็ดูแลรักษาดีนะครับเล่าเพียง
เอา
จนมาให้น้ำพี่น้องนะครับเจ้าของเล่าจนให้น้ำ
โอ้
นะครับรถคันนี้
เราสิฮักคักเนาะ
ครับเพิ่นก็ได้ให้ได้หน้าได้หัวได้สวนย้อน
ไปใหญ่ก็ได้ อืม
นะครับเด้อนะครับเอา สำหรับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องไว้เพียงสำนีสักก่อนนะครับ
ติดต่อไสปะ
เอาอีกแล้วข่อยลืมอีกแล้ว
เจ้าสิเพิ่นติดต่อไส
นะครับ บ้านยูอูเศร้านะครับอยู่บ้านโลโพหมู่ที่5ตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนำบ่ต้องครับพี่น้องนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0854468176 นะครับเด้อ
ค่ะ
0854468176 มือดำเป็นมือหมาพี่น้อง
ติดต่อมาเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจ
นะครับคน แกยังที่ล่ะคนเห็ด
โอ้ยผู้ใดมาอีกแล้ว
อ ยู่กับรถกับล่าอยู่กับพ่อแบบนาแหลมือดำนะครับมักจังซี่นะครับอยู่กับรถกับล่าครับอยู่กับเครื่องจนเครื่องยนต์นะครับพี่น้องเอาสำหรับมือนี้พ่อพี่พ่อน้องไว้เพียงซ้ำนี้ไปอีหลีไปอีหลอสิไปสดกบปุ่น
เออจ้า
นะครับบุญบ้านข่อยผู้ได้แวะมาทางนี้มาสดกบปุ่นมากินลาบง่วนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับบุญกฐินมืออื่นทอดกฐิน
เออ ข่อยก็สดน้ำแน่ปัง สดน้ำจากถ้วยแน่
นะครับมืออื่นถวายกฐินน้ำกันครับสำหรับมือนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
เราสวยๆเราเป็นหมอลำอันนี้เนาะ หมอลำเก่า